สำหรับบทนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะครับ ซึ่งหากว่าเรามีปัญหาเนี่ยแน่นอนเราจะไม่ได้มุ่งตรงไปแก้ปัญหาอย่างเดียว เราต้องศึกษาในเรื่องของบริบทปัญหานะครับ แล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อเอามาช่วยในการแก้ปัญหาในหลาย ๆ ด้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเนี่ยทางฝ่ายผลิตได้จัดแบ่งเป็น 5 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะครับ เราจะโฟกัสในเรื่องของ ความหมายความสำคัญ แล้วก็จุดมุ่งหมายการศึกษานะครับ ที่เกี่ยวกับพวกแนวคิดทฤษฎี แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องอันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องศึกษาพื้นฐานของทฤษฎีก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยเราใช้ทฤษฎีนั้นไปเลย เราต้องรู้ที่มาที่ไปของทฤษฎี แล้วก็รู้ว่าข้อจำกัดของทฤษฎีนี้ หรือว่าบริบทที่จะเอาทฤษฎีนี้ไปใช้เนี่ยได้แก่บริบทไหนบ้าง รวมถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ว่าปัจจุบันความรู้หรือว่าองค์ความรู้ที่เราจะเอามาแก้ปัญหานั้นเนี่ย มีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วดังนั้นถ้าเราไม่ได้เอาพวกงานวิจัยมาเนี่ยเราไปเอาความรู้ตั้งแต่ 10 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยยกตัวอย่างเช่น การเรียนการสอนสมัยปัจจุบันเนี่ยที่เป็นออนไลน์แบบเยอะมากๆ กับสมัยก่อนที่ยังพอใช้ออนไลน์อยู่บ้าง พวกทฤษฎีหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องในสมัยก่อนเนี่ย อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหากับบริบทในปัจจุบันได้นะครับ ข้อที่ 2 ต่อมาก็คือเทคนิคแล้วก็กระบวนการในการค้นคว้าข้อมูล การได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยต้องใช้เทคนิคและก็กระบวนการที่ค้นคว้าอย่างเป็นขั้นตอนเพื่อเสริมสร้างเพื่อทำให้ผู้อ่านเนี่ยเชื่อถือในงานวิจัย นอกจากนี้เนี่ยเรา ยังจะได้ข้อมูลที่ มีความอัปเดตและก็เที่ยงตรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงกับความต้องการของเราอีกด้วยนะครับ สำหรับข้อ 3 ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้า เมื่อเราได้ข้อมูลมาเรียบร้อยเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ข้อมูลด้วยว่าข้อมูลอันไหนใช้ได้ และข้อมูลอันไหนใช้ไม่ได้ ถ้าข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ หรือข้อมูลที่มันเก่าแล้วเนี่ยเราก็ต้องคัดทิ้งมันออกไปนะครับ หรือว่าข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้ งานวิจัยเนี่ย มีความไขว้เขวนะครับ แล้วก็คัดทิ้งออกไป เพื่อเราจะได้ข้อมูลที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วพอวิเคราะห์ข้อมูลเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการรวบรวมและก็เรียบเรียงข้อมูลให้ง่ายต่อการอ่าน แล้วก็การนำไปใช้นะครับ ถ้าเราไม่เรียบเรียงข้อมูลเนี่ยข้อมูลต่างๆ มันก็อยู่สเปะสปะไป อยู่ตรงนี้อีกหน้านึง ตรงนี้อีกอันนึง กว่าเราจะหาครบเนี่ยเราต้องใช้เวลาดังนั้นเนี่ยเสียเวลาเรียบเรียงข้อมูลสักนิดนึง เพื่อจะทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ง่ายต่อการค้นคว้าข้อมูลนะครับ มันก็อีกอันนึงก็จะแสดงถึงในเรื่องของ การคิดอย่างเป็นระบบด้วยนะถ้าเราเรียบเรียงข้อมูลอย่างเป็นระบบเนี่ยมันก็ แสดงให้เห็นว่าผู้วิจัยมีความ คิดที่เป็นตรรกะเรียบเรียงจาก ง่ายไปยากเรียบเรียงจากปีพศใหม่ นะครับไปสู่ปีพศน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนากรอบแนวคิดในการแก้ปัญหา แน่นอนว่าเรามีข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อย มันก็ต้องหาความเชื่อมโยงต่างๆ เพื่อเอาไปแก้ปัญหา เราจะอยู่เราจะเอาแนวคิดใดแนวคิดหนึ่งมาแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันสามารถพาไปสู่แนวทางในการแก้ปัญหานั้นได้ไหม แนวคิดที่มีเนี่ยได้พัฒนาแล้วก็เชื่อมโยงกับบริบท หรือว่าสาเหตุปัญหานั้นหรือยังนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ เกี่ยวข้องกับ บทในเรื่องของการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะครับ